เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพิธีกรพิธีกร อะไรครับ เราได้ข่าวว่าคุณนั้นเก่งนักเก่งหนาครับในคุณมีแรงมากครับสามารถถีบประตูพังได้จริงไหมครับจริงครับผมอ่าคุณลองดูดิครับเอาได้ครับผม เฮ้ย ย่อ ย่อ เอ้ยเดี๋ยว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  อะไรครับ เออไหนคุณบอกเก่งไงฮะทำไมคุณถีบประตูไม่พังฮะเออผมก็ว่างั้นครับ อ่าคุณลองถีบอีกสักครั้งฮะสักครั้งฮะ จึ้งโอ้ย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 อะไรวะโอ้ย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 ไม่มึงไม่พองไม่มึงไม่พองไม่ไม่พอง ไม่พองวะ โอ้ย ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่พองทำไมไม่พองทำไมไม่พองทำไมมึงไม่พองไอ้ ไอ้ ไอ้ กูยอมมึง โอ้ย